เจริญเจริญนะพ่อเจริญ หากันก็ดีใจแล้ว ขอบคุณมาก
ย่ากำลังซึ้งอยู่ลูก
วันนี้นะคะ พาบุคคลปริศนานะคะ มากินข้าวมันไก่ตอนเช้า
เออ
นี่เพิ่งลงจากเขามาเลย ลงจากเขาเขาจังหวัดเลยนะคะ
เตรียมมาเซอร์ไพรส์ใครสักคน
ใช่มาเซอร์ไพรส์ตอนเนี้ยเราก็ยังงงๆอยู่ว่าเจ้าของวันเกิดเนี่ยรู้เรื่องที่เราเซอร์ไพรส์ไหม เพราะว่าเราพาบุคคลสองท่านนี้มา
อ่า
ก็เลยจะถามว่าพ่อเปาว่า พ่อเปาว่าแม่นกรู้ไหม
ยัง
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 ไม่รู้
ไม่รู้
เช้านี้โทรไป birthday แล้ว
เพราะว่าเรา เพราะว่าเราโทรไป birthday อำไว้แล้ว
เอาไปแล้วเหรอว่าเราอยู่กกอกจริงๆอะพ่อเปากับแม่ออฟมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็เคยโทรมาทุกปีแต่ก็จะรู้ว่าเออพ่อเปาแม่ออฟโทรมาจากบ้านไร่นี่
เออ
เดี๋ยวจะดูประมาณอีกสองชั่วโมงเนี่ยแหละจะได้ไปเซอร์ไพรส์ย่านกแล้วนะคะ รอย่าทิพย์อยู่
เดี๋ยวกินข้าวนะฮะ
วันนี้พามากินข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่ร้านตัวซุง
แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ พรุ่งนี้เช้าไปไหน
เอออย่าเพิ่งพูดถึงพรุ่งนี้นะ พูดวันนี้ก่อนโปรแกรมเยอะมาก ที่อย่าเพิ่งพูดถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะต้องไป เดี๋ยววันนี้เราจะไปเลี้ยงอาหารกลางวันน้องที่สถานพินิจนะคะ เนื่องในวันเกิดของย่านกเนาะแล้วพอตอนบ่ายย่าทิพย์ก็จะพาไปเลี้ยงอีกพ่อเปาแม่ออฟไปเลี้ยงแล้วตอนเย็นก็จะเลี้ยงพ่อเปาแม่ออฟอีก
อ่า
ก็เลยจะบอกว่าอย่าเพิ่งถามถึงพรุ่งนี้
โอเคโอเคเก็บไว้เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์
ครับ
ก็ได้
ตอนนี้เรากำลังปัก
เชียร์กันบนรถ
เทียนกันบนรถเลยนะฮะแม่ออฟก็มา
ค่ะ
พ่อเปาก็มาเนี่ยมังกรเตรียมตัว
องค์กรเตรียมตัว
ส่วนมิเกลก็เดินทางไปแล้ว
birthday
อ่ะ
เออ
ย่าแห้งถือไว้ก่อน
เดี๋ยวจะแห้งถือไว้ก่อน
เออย่าแห้งย่าแห้งจะล้มนะ
จักเทียนนะเนี่ย
โอ้โห
ได้กลิ่นกันไหม
เค้กทุเรียน
โอ้มีกลิ่นมาเลย
กินเต็มเลย
กินนะปัก
เทียนด้วย
ไอ้ปักปักเทียน
ปักแบบนี้เลยเซอร์ไพรส์วันนี้วันเกิดย่านก
ไม่รู้ว่าย่านกแกล้งไม่รู้หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนาะน้องเมย์
ใช่ย่านกอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะ
โอเค let's go พร้อม
ทุเรียนค่ะจริงๆมีอีกอันหนึ่งจะปักเลยไหมหรือว่า
เอา
ปักแค่นี้อ่ะเนาะ
ถึงแล้ว
เดี๋ยว
เข้าไปเลย
ไม่แล้วเราจะจดกันไหน
ย่านกย่าทิพย์
ไปแล้วไปแล้วเออ
ไฟก็ไม่แดง
เออ
เอายังไงเนี่ย
เออ
ฝันเห็นก็เลยเห็นตัวจริงเลย
มาแบบเซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์
โอ้ย
เอายังไงเนี่ย
อ่า
มันยังไงเนี่ย
ไม่ไม่มีร้องเลยเหรอเรา
เออร้องร้องไว้
อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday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  to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to คุณย่านก
สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอ้ยมีเชิงด้วยเหรอ
ได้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 
ไหนไหนๆก็ไหน
โอ้ยหลานก็
ก็ลำหลานก็ลำ
ไหนก็ลำด้วย
มือตบมือ เค้กอยู่ไหน Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to me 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 Happy birthday to me มายังไงเนี่ย
ไปเอาเมมเต็ม
ไงเนี่ย
เมมเต็ม จะได้ถ่ายรูปสวย
เออ
เยอะแยะไปหมดเลย
ย่านก
ดูได้สวยเจ้าเจ้าภาพมันอยู่ด้านนี้
ภาพอยู่ด้านไหน birthday ย่ากัน มายังไงเนี่ย
ๆฝันย่านกฝันเห็นก็ได้เห็นตัวจริง
ฝันว่ามาหามากอดแล้วง่ายมาเรียกหน้าบ้าน
ฝันที่เป็นจริง
ลองหยิกดูดิกันลองหยิกดูก็เจ็บ
เจ็บไหม หยิกเราหรือหยิกเขา
Happy birthday ย่าเลย
Happy birthday Happy Happy birthday
อืมชื่นใจ
เกิดของคุณย่านกนะคุณย่าผู้ จะพูดไม่ออก
เจ้ายี่ไห้ ก้อยสิไห้น้
มีจิตเมตตาสูง
มังกรย่าซึ้งอย่าหาวสิลูก
ำว่าบ่ได้ให้แล้ว ให้ซะแล้ว ว่าตัว
สุขภาพแข็งแรงนะ เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลาน คุณย่ามีขวัญใจ ขอให้สม หวัง ทุกสิ่งที่ปรารถนาด้วยนะคะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
อยากให้แม่ออฟอวยพร
คุณย่า
เอาไว้พรด้วยน้ำตาไหลเลย
แล้ว พ่อหนึ่ง
คุณย่าเสียงเราสั่น
น้ำตาไหลเลย
เดี๋ยวแต่ให้พ่อนิ่งไปอยู่ข้างแม่ออฟ
ปลื้มปิติน้ำตาไหลเลย
ให้พี่หนึ่งไปอยู่ ไป อย่างนั้น
อันนี้โอ้ยมีของน่ารักมาฝาก แค่มาก็ดีใจแล้ว
<laughs>
แค่มาก็ดีใจแล้ว อยากจะบอกอะไรคะ
อ่าอยากจะบอกอะไรคะพ่อนิ่ง
ก็ ขอให้พี่สาวนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วันคล้ายวันเกิด big surprise นะครับ วันนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เมื่อเช้านี้ก็โทรมาอำแล้ว
น้ำตาไหลเลย ฝันถึงอยู่ว่าเอ๊ะมายังไงมาเรียกหน้าบ้าน ขอบคุณค่ะ เกรงใจมากเลยแค่มาหากันก็ดีใจแล้ว ขอบคุณมาก
ย่าย่ากำลังซึ้งอยู่ลูก
ขอบคุณค่ะ
ย่ากำลัง
อ่ะพ่อเน่งอวยพร
ยนกสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอบคุณครับ ให้เจริญเจริญนะพ่อเจริญ
<laughs>
ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญทรัพย์นะคะ
ของพี่
สาธุค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกอ่ะ
ซองของแม่อำพร
อ่า
ฝาก พี่นกนะครับ
ขอบคุณคุณพี่อมพรมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ของยานกทั่วโลกเลย ขอบคุณ เอฟ ซี เมเดย์ด้วย แม่ออฟด้วย ตั้งแต่ภาคเช้ามาทุกคนมาให้กำลังใจยานก
คุณย่า
ขอบคุณสิ่งของและก็ปัจจัยจริงๆยานกเกรงใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าให้มายานกขออนุญาตนำปัจจัยที่ให้นี้ไปทำบุญไปช่วยเหลือผู้ยากจนคนพิการแล้วก็ไปทำบุญกับเด็กๆด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ โมทนาบุญทุกบุญไม่ว่าจะเป็นสิ่งของปัจจัยกำลังใจและคำอวยพรที่ที่เป็นมงคลกับย่านก ทั้ง ข้อความคอมเมนต์และพลังเงียบนะคะ ทั่วโลกเลยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้บุญกับย่านกด้วยกันนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปทำบุญจะไปเลี้ยงเด็กกันนะคะ ขอบพระคุณโมทนาบุญค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณ แม่อำพร ขอบคุณแม่ศรีสมรนะคะ ก็ได้ปัจจัยมาก็จะไปทำบุญให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกบาททุกสตางค์เลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ
แม่นกไปเปิดดูก่อนไม่ใช่ซองแต่งงาน
อ่า
ปัจจัยมีปัจจัยมีปัจจัยมาอย่าปัจจัยมาค่ะ
ซองแดงค่ะ
ยาทิพย์ก็มีของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
คุณย่าพูดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขอบพระคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ พูดถึงพระองค์ท่าน
แต่ แต่ไม่ได้เก็บสะสมมาตั้งแต่
ขอบคุณค่ะ สิ่งที่เป็นมงคลอยู่ในนี้คือ
เกิดปีสิบปี
สัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทิพวรรณ
ค่ะ เดี๋ยว คุณย่าคุณย่าจะลองแกะดู
กรุณามอบให้แกะดูเลยไหมคะ
แกะเลยค่ะ
แกะหน่อยแกะหน่อย
แต่ว่ากล่องนี่
ค่ะ
โอ้ย หาเหรอ
มองหน้าแม่
<laughs> เอาชิ้นไหนคะชิ้นไหนลูก นี่มาไปไหนนะเนี่ยไปเรียนหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาเลยนะคะวันนั้น คุณสมร ยู เอส เอ ก็ฝากน้ำหอมมาให้นะคะกับน้องลอมก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ
คุณย่า
ให้ย่าเป่าก่อนค่ะมันจะหมด
ค่ะ Happy birthday to me
เออ โอเค
นี่
เออ
เห็นคุณย่าน้อมนำพระราชดำรัสท่านมาเป็นแนวทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอๆเราก็เลย
อย่างเลยนึกถึงพระองค์ท่านทุกอย่างเลย
รู้แต่แต่กล่องดูดิคุณย่าเกา
โอ้ยกล่องกล่องแบบ
กลาง
ขลังมากเลยค่ะ
ขนาดไหนคุณย่า
โอ้ยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ยาทิพย์นำมาให้
โอ้
เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ
สวยมาก
นี่ เก็บสะสมมายี่สิบปีแล้วนะ
โอ
สาธุค่ะ
้
แต่ยี่สิบปีนะ
ยาทิพย์ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากขอบคุณมากๆขอบคุณ
ครับ
กล่องกล่องนี้ขลังมาก
ขอบคุณเอฟ ซี ทั่วโลกด้วยนะคะขอบคุณช่อง
กล่องนี้ขลังมากเลย
แม่ออฟ แล้วก็ขอบคุณช่องเมเดย์ขอบคุณช่องปู่คมนะคะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากๆค่ะรับบุญด้วยกันนะคะรับบุญด้วยกันค่ะทุกคนเลยนะคะ
มี มีอีกคนนึงไว้ส่งคอยส่งซิกนะคะว่ายานกมาหรือยังก็พี่นิรันดร์
เออ
ไลน์ไปบอกว่ายานกมาแล้วยานกมาแล้ว
<laughs> ค่ะก็ก็อยากจะบอกเปิดใจกับ เอฟ ซี วันนี้นะคะว่าการที่มาทำช่อง YouTube ได้จริงๆอ่ะ ปู่คมเขาถ่ายทำมาแล้วก็ส่ง ส่งงานให้กับเอ่อลูกค้ามาตลอดแต่ว่า ดีใจที่น้องสาวอ่ะแม่ออฟพ่อเปาอ่ะ ยกช่องบ้านไร่ภูหลวงให้จนมีช่องแม่น้องน้อยบ้านไร่ภูหลวงบางคนบอกว่าแม่ออฟเอาช่องมาขายให้หรือเปล่านะคะด้วยความสัตย์จริงต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะแม่ออฟไม่ได้มาขายให้ไม่ได้ให้เงินแม่ออฟเรื่องขายช่องขายอะไรเลยนะคะด้วยความสัตย์จริงให้เพราะเห็นพี่สาวทำคลิปชอบถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็เลยให้มา จนเป็นทุกวันนี้ก็ขอบคุณแม่ออฟด้วยขอบคุณพ่อเปาแต่อยากจะบอก เอฟ ซี ทั่วโลกว่าที่ได้มีรายได้นะคะหลักพันนะคะไม่ได้ไม่ได้เยอะที่ทำช่อง YouTube ทุกบาททุกสตางค์ของ เอฟ ซี ที่มีส่วนร่วมในบุญนี้ เอฟ ซี ทุกท่านมีส่วนร่วมเพราะว่ารายได้ย่านกไปทำบุญไปช่วยเหลือเด็กยากจนคนพิการผู้ยากไร้นะคะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาในช่องย่านก ได้บุญหมดทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเงินทุกบาทย่านกทำบุญช่วยเหลือสังคมนะคะก็ขอให้บุญนั้นกลับถึง เอฟ ซี ของย่านกนะคะของ น้องออฟพ่อเปาของเมเดย์ด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่ตามมาดูนะคะ จากหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นช่องพ่อเปาแม่ออฟเมเดย์นะคะ ช่องอื่นๆเยอะแยะเลยช่องน้องรอมช่องลุงช่องป้าช่องหลายๆช่องนะคะก็ยานกต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย เพราะว่าทุกคนนะคะได้บุญส่วนที่เข้ามาดูช่องยานกทุกบาททุกสตางค์นะคะ เพราะว่ายานกเอาไปช่วยเหลือสังคมนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้ก็ส่งให้ เอฟ ซี ย่านก เอฟ ซี พ่อเปาแม่ออฟแล้วก็ เอฟ ซี ของลุงเหน่งลุงเมย์นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวันโนสุขังพลัง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ อยากได้อะไรตรงนี้ อยากได้ชิ้นไหนคะ
อืม
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
เป็นเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ
ก็
้
ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ ยาทิพย์ก็มามอบให้ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพราะว่าทั่วประเทศไทยนะคะ มีผลิตแค่แสนเก้า
ไหวเด้อ
กว่าๆเท่านั้นเหรียญนะคะ
ครับ
ท่านก็กรุณามอบให้ ขอบคุณยาทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นมงคลยิ่งของชีวิตย่านกเลยนะคะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ